ไม่ชอบข้าจั๊โคอังรแบบนั้นเลอฮัและสิ่งของอื่นอื่นแต่พอที่มีสูลุยสูรไล่เออนั่นน่นะฮัม <c oughs> ฉันชอบ เป็นโคนเอื้อเฟื้อผือแฝกเออนั่นแหละอ่าอ่าอ่าสิ่เป็นสิ่งยากนะเนี่ยต้องต้องบ่อใบไ,ไม้ก็ยากดอกเด็กก็ยากกอไก่ก็นะกั้มนำนะกั้มนำนะก็นะนะมาอยู่ที่สิ่งกลางสิ่งสนะูงในกั้ำนำไมไนนันเป็นสิ่งยักษ์นะนะกั้มนำนันเป็นสิ่งยักษ์นะที่เป็นสิ่งเป่าก็มีอยู่เพื่อก็กั้มนำนัำ้นม่ไเป็นสิ่งยักออมอารีเออ,อ และเป็นคนที่อ่อนโยนต่อผู้อื่นอ๋อฉันจะตั้งตนเป็นคนดีสมกับที่พ่อแม่รักฉันเออนะสิ่งของอื่นๆแต่พอดีมิสุรุ่ยสุร่ายฉันชอบเป็นคนเอือ้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ ฉันให้เก่าก็เลยคาก็เยเห้างก็เลยนะอ่าเอาที่นีผมว่าค่าก็อย่ากันนะคากอจเป็นคนอ่าไม่นำใจแหว่งปันนั่นะนะเอื้อเฟื้อก็ไม่น้ำใจนั่นเผื่อแพรก็แหว่งปันนั่นนะนะอืมนี่ก็นั่นแหละเคาไล่เรียวกันนะเอื้อเฟื้อเผื่อแพ่โอบอ้อมอะไรเนี่ยที่ปอมมันบเปิงกันก็คือมันเป็นไล่ใจความเหมือนอย่างมาคือมันดีค่อมนั่นะใจความมันคือกันเป็นคนอ่อนโยนต่อผู้อื่นแล้วก็เป็น เป็นกน้นอ,อ่อน,ออนต่อต่างก้อนนะัะนะฉันจะตั้งตนเป็นคนดีนะี่ก็คาเไตไหวโตเป็นก้นหลีสมกับที่พ่อแม่รักฉันนะี่ก็เขามันเหมือนอ่นปอมีหักหักหักคามาเห็นปองโตงนั่นก็แบบนะพอเดี๋ยวงงงูได้น,นะเอางงงูมาเป็นแพทนะเอก็ไก่ด้น,นะแอาก็ไก่ อ่ายรากบวัวแวนเนี่ยวัวแวนนี่ยมันเป็นอตึดสองเส้นนั่นพราะว่าว่างใช่ไหมนะมันแกนตึสองเส้นนั่นแหะวัวแวนนั่นนะก็ไก่วัแวนเป็นตดตึ้มันน่ะนะงงงูเนีเป็นตุ๊แคนมันนะเราก็ตั้งเด่เป็นไม่เตะคูนะไม่เตะคูเนี่ยมันเฮเธเสียงปอดไงม่างที่เรานาบ่อมีไม่เตะคูเนี่ยมีก็ไก่วัแวนงงงูกันนั่นแหละขวงหรือเสียงอ่านน่นนะ có mấy mét cô này này, bên quăng này này, sinh quan này, này ngay này, mới này có một lần phải tăng tầm lo như vậy có lẽ, nó có cái vò ngon ngu này mà ảnh, cái này, à, ảnh được, nó là quăng, à, nó quăng này này, à, quang họ để ở chỗ này ta này, ở chỗ 2 cm, ngon ngu khen chỗ ta, không

ก็ไก่มตรีว่าวนเป็นตุดตุ้งงูเป็นตุดกแกนเมตรีเข้ามาเออกวงอืมก็ไก่จตวาว่าวันงูอ่ะกวงเออนั่นแหละหยาบนะละอันหยาบการในมีไม่เอกไม่โทไมตรีไม่จตวาเอามาต้องสีไม้นะต้นเสียงเสียงสูงมาสองไม่ก็น่าไม่เอกไม่โทสียงเสียงสูงก็มาสองไม่ไม่เอกไม่โทกันอะไกันนะไม่เอกไม่โทมันมีกันอะไกันสียงกลางเสียงสูงนั่นนะ mình mình đang xí mày các bạn hỏi <laughs> đi là đang xám xính áo xính xính căng các bạn ở cho chân à chỗ chân xính căng không được rồi xuống các bạn ngõ ngõ à

ปวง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 อืมอาไหมว่าอังอ่ะอ่งอ่งโอ่งโอ่งโอ่งเออนั่นแหละหยาบนะเพาะอะไรตัวก็อะไรหมดอ่ะนะปวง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 จวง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  ดวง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 ปวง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 วงนะนะ่อะไรตัวมันยาวอะฮอาแกก่อนเอามาสิงสิงสูงกันมั้งขวงขวงขวงนั่นแหละมีกัน่ายมีสามตัวนั่นก็นะสิงเป่าตัวนั้นตั้งสุดตามีไม่จตัวตัวที่สองกเป็นสิงไม่เอกเป็นสิงยากตัวที่สางกเป็นสิงเป็นเม่ดโคเป็นสิงจำเตอ มีกันในอ่ะนะช็อตชิงอะช่วงช่วงช่นะนะวงทอดท้งอ่ะถ้วงถ้วงท้วงเออนั่นแหละเพื่อออกเสียงเรื่องปีกนะกำไตไตให้กำน้ำออกเสียงของปีกนะควรซิงจงไหนนะพอพึ่งถ้วผ้วผ้วเออนั่นแหละ ำไมมาขอสารสฤษดิ์ก็มันก็สะได้ใจสอเสือในใจน้ำพุธสุระเอาสอเสือมาตุลีปะสวงส้วงส้วงอืมทำไมมาขอหีบห่วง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 เออนั่นแหละนะมันน้ำเสียงการเสียงสื้มันมีเอะนะ ราะนต้องให้มันแมนแมนนะเพราะต้องเลยสิการเสียงสูงยน่อว่าเสียงมันออกเสียงเือเสียงแจ่มก็ห่มตาดยต้อนนะก็ะว่ามันมันเป็นกับอดต่อของมันนะนะเพราะว่าสองต้องวก็เสียงที่สามสิงแจ่มก็มันเป็นอะไรกับเขอยในตัวมันนะขวงขวงพ่วงชวงชวงช่วงถวงห่วงท่วงหวงพ่วงสวงสวงส่วงหวงห่วง จริงไอ้ชอสือได้จะคุ้มกันเลยเนาะอ้าวทีมมือนั้นใช่ไหก็คู่เวลาแล้วชอสชิงอันนี้อันนี้ซอเสืออะไรมันดีที่มือนั้นใช่ไหมอ้าวทำไมแจมกันไหมเสิงแจมอ่าเสิงจมก็เหมือนนะไม่เอกก็ไม่โทษก็นะก็นะไม่ตรีไม่จัดระาตามนี้แล้วก็สิงแจมนี่ต้องเวลาตอนตั้งเส่นใหเป็นสิงจำนานะเพราะมันนิหอหยิบไปตั้งหลังมันนะมีอ่างตั้งหลังมันอ่ะอ่ะควงควง ควง้งอืมจำนี่มันนำนะเหาเดี๋ยวมาเป็นวางตัวกันง่งวงง,วง่วงง่วงง่วงนอนเนี่ยจะงวงกลยตัน,นั่นแหละตัวนั่นแหละอืมช่วงช่วงช่วงอาหารกันนะอ่อ <c oughs> อ๋าอ๋อทวงทวง ถวงอ่านอนหนูก็แมอ่าน่วงน่วงหน่วงนอนดูอ่าก็แมมองมาอ่าอ่าผมจะพ่อพันก่อนถ้วงพวงพวงพวงอ่าก็แเอามามาเอาหมามา ม่วงม่วงสีม like, <ites> ่วงอ่าน <female> ั <rape> ่นแหละสีม่วงสีม่วงว่นั่นแหละตัวนั่นแหละจะจำย่อยยักษ์มาย่วงย่วงย่วงอ่าม่ม้ายยักษ์รอเรือรวงร่วงร่วงราเรียนกันเป็นยังไงก็มันปุ๊บปึ๊งอ่เออเบล ล่วงล่วงล่วงลวงวน่วง่วงอว่วงล่วงอว่วง่วงอ๋อว่วง่วงว่วงอกอเาังัีว่วงว่วงล่วงอออ๋อ ห่วงข่วงหวงงวงง่วงงวงช่วงช่วงช่วงทวงท่วงทวงน่วงน่วงน่วงพวงพ่วงหวงมวงม่วง่วงยวงย่วงยวงรวงร่วงรวงลวงล่วงลวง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 พวงข่วงหวง